สวัสดีจ้า เอฟ ซี เมื่อกี้นี้ก็พออ่าทำการเสียบไม้แปลงแรกเสร็จแล้วนะจ้า ฝนตกหนักก็เลยเป็นห่วงบักพริก ทางนี้นะจ้า แปลงแรกก็มาย่างเบิ่งร่องน้ำจ้ะ ย่างเบิ่งร่องน้ำว่าน้ำไหลดีบ่ระบายดีบ่มื้อว่ามื้อมื้อมื้อวานเข้าศีลบ่ได้ออกมาเบิ่งนะจ้ะเนาะมื้อคืนก็ตกหนัก ตกเบิดคืน บัดนี้อ่า ก็เป็นห่วงพี่ก็ออกมาเบิ่งแต่มื้อก่อนนี่ก็ ก็พากันได้ทำการโกยร่องเอาไว้นะจ๊ะเนาะน้ำเบิ่งระบบน้ำนะจ๊ะ หาถ้าน้ำถ้าน้ำอื่นนี่บักพริกเฮาสิบ่ใหญ่เด้อจ้ะเด้อคันน้ำอื่นนี่ ระบบน้ำก็ไหลดีเนาะจ้ะเนาะหม้องใดมันติดขัดเฮาก็ เฮาก็ย่างเลาะเบิ่งจ้ะ ช่วงช่วงนี้ก็สิก็สิอื่นๆจักหน่อยจ้ะคันฝนมาช่วงนี้หนักๆก็บักพริกก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะแต่บ่ไปหน้ามาหลัง ก็สิส่ง ให้มันไหลจากทางนี้ออกทางนี้นะจ๊ะเนาะให้ไหลออกไปสวนพุ่นนะจ๊ะ ส่งออกไปพุ่นเลยจ้ะ แล้วเราก็สิย่างเลาะเบิ่งนำกันนะจ๊ะเนาะ เป็นจั่งใดพริก ถ่ายเบิ่งบรรยากาศซื่อดอกจ้ะบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้า เฮียเราก็สิเฮ็ดร่องน้ำไว้ สองร่องนะจ๊ะเนาะสองสามร่องช่วงนี้นะจ๊ะอื่นหลาย นี่ก็อื่นนี่จ้ะนี่ ร่องนี้ก็ยังบ่ทันได้ได้ได้เฮ็ดได้ดีเท่าไหร่จ้ะ นี่ก็อื่นนะจ๊ะนี่อื่นนี่ คันเป็นจั่งซี้นี่คืออื่นนะจ๊ะนี่ <laughs> ตกคันตกคันตกอีกบ่เซาจักเทื่อนี่ บักพริกนี่แย่อยู่เด้นี่จ้ะนี่ เมื่อก่อนนี่ก็ได้มาทำการมัด เสียบไม้มัดช่วงเนี้ยจ้ะ พริกเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนก็ฉีดยานำจ้ะ ฉีดยาฆ่าเพลี้ยเพลี้ยก็ลงหลายแล้วจ้ะ จั่งซี้ล่ะจ้ะอื่นเด้นี่จ้ะ อื่นเด้นี่จ้ะร่องน้ำอื่นเด้นี่จ้ะ ถือว่าถือว่าอื่นนะจ้ะเนาะ เหยียดออกไปจั่งใดล่ะหึ เบิ่งบรรยากาศ สวนบักพริกจ้ะ ทดลองเฮ็ดปีแรก ตรงนี้น้ำคือบ่ไหลเท่าใด เดี๋ยวจัดการ ตรงนี้น้ำก็ น้ำไหลบ่ค่อยดีนะจ๊ะเนาะ ร่องนี้น้ำไหลออกบ่ค่อยดีเฮาก็ มาเลาะเบิ่งนะจ๊ะ ก็เลาะเบิ่งร่องน้ำ ทางออกมันบ่ค่อยทางออกมันบ่ค่อยดีจ้ะทางออกมัน ก็เฮ็ดได้ซ้ำไม่ยิ่งแหละเนาะจ้ะเนาะ มาเลาะเบิ่งซอยเพิ่นซื่อๆล่ะจ้ะ หลักๆก็สิเป็นเฮียเราเฮ็ดล่ะจ้ะ โกยล่อง มื้อนี้เฮียเราบ่ได้ออกมาเรานั่ง จักไม้อยู่จ้ะจักไม้เสียบอยู่จ้ะ หลักๆก็เป็นเพิ่นล่ะจ้ะเฮ็ด เขาก็เฮ็ดให้มันไหลมันไหลมันบ่ออกเลยจ้ะ ดินลมค่ะก็แต่ดินลม ร่องน้ำก็สิมาแตะพุ่นนะจ้ะร่องน้ำ ไหลมาแตะพุ่นแปลงแรกพุ่นจ้ะ ไหลออกมา นี่จ้ะ เขาต้องมีน้ำมันไหลออกแล้วจ้ะปลูกพริกฝนน่ะคันน้ำท่วมก็บ่ได้บักพริกแล้วจ้ะ ช่วงนี้ก็บ่ออกละติดอยู่นี่ พุ่นไหลออกไปพุ่นแปลงแรก ทางพุ่นก็มีบักพริกแล้วจ้ะน้ำก็สิไหลออกไปช่วงพุ่น เฮ็ดเวียกบ่ต้องก็ คันเฮาเต็มที่กับมันผลผลิตมันก็ได้ดีแล้วจ้ะ <laughs> เฮ็ดสิ บ่ต้องย้านเมื่อยดอกจ้ะเฮ็ดของเจ้าของทำเต็มที่ไปเลย นะจ๊ะเนาะ ทางน้ำมันออก ขวางทางน้ำไว้น้ำมาออกมันก็อื่นนะจ๊ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงล่างนะจ๊ะไหลน้ำออก น้ำไหลมาแต่ทางเครื่องปิดทางออกมันปิด ขี้ดินทรายมันไหลมาหลายมันทับกันมันก็ ต้องย่างเบิ่งซุมื้อจ้ะร่องน้ำกันฝนตกคักๆ บ่ได้เฮ็ดง่ายๆนะจ๊ะเนาะ <laughs> ว่าพี่คน เมื่อยคักอยู่ แต่ก็ได้ห้าสิบบาทขึ้นไปก็ยิ้มอยู่จ้ะ ปกติบักพริกฝนก็บ่เคยขาดแต่โลละห้าสิบบาท ก็สิได้อยู่ เห็นเพิ่นขาย ร่องนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ น้ำที่ไหลออกมานี่จ้ะ น้ำที่ไหลออกมานี่นะจ้ะเนาะเราต้องย่าง เราต้องย่างตรวจสอบเบิ่งจ้ะเบิ่งซุมื้อเลย คันฝนตกดีๆจ้ะเราต้องย่างเบิ่งร่องน้ำสุ เดินดู นี่จ้ะ ระบบน้ำก็ นี่ไหลมาแต่พูนเลยนี่จ้ะแปลงแรก ไหลออก ไหลออกไปแปลง แปลงสุดท้าย น้ำมันสิไหลไปลงห้วยจ้ะ เฮาก็ย่างเลาะเบิ่งนะจ้ะเนาะเฮาปลูกพริกฝน ย่างเลาะเบิ่งร่องน้ำ ฝนตกเมื่อคืน ตกคักเบิดคืน ไปจำศีล สี่ละจ้ะ มันก็ขังจังสี่ละจ้ะ อันนี้ออกหน่อยหนึงว่าเป็นหยัง มื้ออื่นนึงค่อยมาเบิ่ง คันมันตกมาเช้าเราก็มาย่างไล่เบิ่งอีกจ้ะ ต้องรอเบิ่งอาการว่าฝนมันสิมาฮอดมื้อใดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว อันนี้ก็เดี๋ยวอีกสิบ สิบห้ามื้อสิลงให้เบิ่งนะจ๊ะนี่ เขาทำสาวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ สิ้นเดือน สิ้นเดือนสิมาเบิ่งความแตกต่าง จะได้ไปทำการมัดเชือกต่อ ยางเลาะเบิ่งร่องน้ำแล้วก็ สิได้ทำการมัดเชือกแล้วจ้ะบัดที่นี่ เสียบเสาแล้วก็สิได้มัดเชือก ฝาก เอฟ ซี กดติดตาม ช่องน้องใหม่ของเฮาให้แหน่เด้อจ้าช่องสายฮาสายมวน มีคลิปอันใดก็สิลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเด้อจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ากดเข้ามาเบิ่ง เมื่อยหลายเมื่อยหลายรอลุ้นไปนำกันเนาะจ้าเนาะ หวังว่าปีนี้ เกษตรกรไทยก็สิ ได้มีเฮอยู่ดอกนะจ้าเนาะบ่พริกฝนเฮ็ดยากหลาย ของเงิน เกษตรกรนำเข้าอันใดนำเข้านี่ หนูสิสิบ่กินของของนอกเลยนะจ้ะพวกผักพวกหยังนี่ หนูสิถามเลยค่ะยามหนูไป ไปซื้อของตลาด ไปซื้อผักซื้อบักพริก หนูสิถามเลยจ้ะ จ้าลูกหญ้าอันใดอันอันนี้อันกองใดผักไทยกองใดของ ของจีนของนำเข้าจ้ะ หนูสิถามคนขายก่อนถามแม่ค้าก่อน ก่อนซื้อเพิ่นบอกว่ากองนี้มันก็บ่งามคือของเขาดอก มันก็แพงกว่า แต่ว่าหนูก็เลือกกินกองของคนไทยจ้ะเกษตรกรไทยจ้ะ เฮาเป็นคนไทยเฮาต้องสนับสนุนของไทยนะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เมื่อยหลายปุ๋ยยาก็แพงจ้ะส่วนสิได้แต่ละอย่าง แพงก็กินของกินมันก็ อากาศบ้านเขามันก็ดีนะจ๊ะนะผลผลิตทำมามันก็ได้หลายกว่ากัน แต่เฮาก็ต้องสนับสนุน ของไทยเฮานะจ๊ะเนาะ สนับสนุนของเกษตรกรไทยเฮา ฝากพี่น้องไว้เท่านี้แหละเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเวียกก่อนจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์นะจ๊ะเฮาจะมาลุ้นไปนำกันทุก อี พี ทุก อี พี นะคะ สวัสดีค่ะ